รีวิวหนองคาย พาทัวร์ให้ครบรสชาติร้านอาหารประจำถิ่นลองชิมสักหน่อย
กายพร้อมใจพร้อมเราพร้อมเสิร์ฟที่ร้านกินตำกัน แซ่บอีหลี มาเติมเต็มความอร่อยริมโขงกับส้มตำรสเด็ดที่ไม่เหมือนใคร ตั้งแต่ตำลาว ตำปูปลาร้า ตำหน่อไม้กุ้งสด ตำอื่นๆอีกมากมาย และยำแซ่บจัดจ้านจนลิ้นสะเทือน มาลองสัมผัสบรรยากาศสุดชิลริมแม่น้ำโขง พร้อมชมพระอาทิตย์ตกดิน บรรยากาศสุดฟินที่มาพร้อมกับอาหารอร่อยๆ ที่ไม่ควรพลาด มาเป็นแก๊งก็ดี หรือจะมาเดี่ยวก็ฟินสุดๆ กับบริการเป็นกันเองจากแม่ค้าใจดี ใครมาแล้วรับรองได้ความสดชื่นแน่นอนค่ะ กินตำกันริมโขง ส้มตำแซ่บบรรยากาศชิล ฟินทุกคำ พร้อมวิวสุดปังริมแม่น้ำโขง พิกัด เส้นริมโขง ก่อนถึงพระธาตุลาดหนอง เวลาเปิดบริการ 17 นาฬิกาถึง 24 นาฬิกา สั่งจองได้ที่ 064-210-4146 065-251-5924 อร่อยถึงใจด้วยอาหารเวียดนามแท้ๆ รสชาติต้นตำรับ เพลิดเพลินกับบรรยากาศสุดชิล พร้อมของฝากหลากหลายร้านกาแฟเวียด อาหารเวียดนามรสชาติต้นตำรับที่นี่ หลากหลายเมนูอร่อยพร้อมเสิร์ฟ ไม่ต้องไปไกลก็สัมผัสความอร่อยได้เต็มคำเรารอคุณอยู่ ทริปดีๆ กับกานตนาทัวร์ ความทรงจำที่ยากจะลืม พาคุณสู่โลกใหม่ของการท่องเที่ยว ร่วมสนุกสุดพิเศษที่ไม่เหมือนใคร แล้วพบกันใหม่รีวิวหน้านะคะ